บ้านอายบ่อืดบ่อยากก้มลอดหัวหมากทั่วทั้งตางเฮยหน้าขึ้นมักสีดาล้นใส ดินดีและมีพักหุ่นไห้ ดินดีและมีพักหุ่นไห้ธรรมชาติเรียงรายเป็นตาอ่อนซอน
งาม สวนผักหวานป่าลุงมูลเด้อ
น้องแดนเหนือบ้านคอย
สวนผักหวานป่าลุงมูลผักหวานมีเยอะแยะ
ไม่ น้อยเกิดอยู่สอนร้อน
ขายตึงก้าผักหวานด้วยเม็ดผักหวานก็ขาย
ยอดอ่อนขี้เหล็กสะเดา
ยอดก็ขาย
เจ้าไม่ยอดเอาไป
ในนาและน้ำดี
50ต้น
ปลูกเตื้อเดียวกินสุดปีสุดลูกสุดหลานเด้อผักหวานป่า
มีเขา ในนาและน้ำดีมีเขา ได้เต็มเล่าเกษตรพอเพี
ปลูกเตื้อเดียว
ไอ้วันเก็บผักหวานไอ้วันเก็บผักหวานเก็บอุ้ย
ยง ดอกพยอมหอมมาห่วยห่วยฟังต้น
ให้ไปเอาอย่าง
สวนผักหวานป่าลุงมูลครับสวนผักหวานป่าลุงมูล
กล้วยสวยรวยรายเลียง ผักนอกและผักกาดนากินเป็นยาอยู่อย่างพอเพียงชีวิตไม่เสี่ยงกับสารเคมีชีวิตไม่เสี่ยงกับสารเคมีบ้านอายมีผักกูดงองงอลองของแซ่บดีงามดี
ให้เอาอย่างครับ
ปลอดหนี้ถือศีลกินเจ ไปอยู่น้ำกันบ่เด ไปอยู่น้ำกันบ่เด